ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ ก็ มาพบกับช่องครีมมี่กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมา อะไรมาเล่นเกม Ultimate Soccer หรือเปล่า อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้เนาะ ก็เล่นเกมฟุตบอลอะเอาง่ายๆ เกมฟุตบอลแล้วกัน เกมอื่นก็เริ่มเบื่อแล้วนะ บอกแล้วว่าให้คอมเมนต์ใต้คลิปได้ถ้าเบื่อ แต่เราก็เบื่อเอง <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดยังไงดี ก็เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ เราเป็นอะไรทีม ฝ่ายจีนแล้วกัน China นี่คือสามารถเปลี่ยนผู้เล่นได้นะ แต่เราไม่เปลี่ยน อันนี้เพิ่งโหลดมาสดๆเลย ก็เล่นเป็นนะ แต่ว่า ลบไปหลายรอบแล้วอะ ก็ไม่ค่อยได้เล่น รอแป๊บนึง อันนี้คือเริ่มเล่นได้แล้วนะ ตอนนี้ก็0-0เท่ากัน โลฟาว เตะส่งให้ผู้เล่นฝ่ายอื่น ก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่เตะ เล็งไม่ดีเลย โดนปัดข้างนะณจังหวะนี้ เราได้ลูกเตะมุม โอ้ย เกือบ ก็ นะ เล่นไปเรื่อยๆ กดเปลี่ยนผู้เล่นเพื่อแย่งบอลได้นะ กดผิด โทษที กะจังหวะผิด ก็หลายลูกแล้วนะ มันดักได้ นี่เราบุกเดี่ยวครับ เปลี่ยนมุม นี่ 1-0 เรานำแล้วนะ อันนี้เป็นรีเพย์ ตอนนี้เราก็บุกเดี่ยวแล้วนะ บุกเดี่ยว บุกเดี่ยวจะไม่มีใครมาเลย อ้าว ก็ได้ย้ายฝั่ง พอหมดไปแล้วครึ่งแรก ไม่มีใครช่วยเราเลยอะ ก็ได้แย่งบอลกลับมาได้แล้ว น่าจะได้ลูกเตะมุมหรือเปล่า ได้ลูกเตะมุม ก็เกือบได้ นี่เราบุกเดี่ยวอีกแล้วครับ อุ้ยชนเสา เราฟาว ก็บุกเดี่ยวเช่นเคย นี่ 2-0 อันนี้จะเป็นรีเพย์นะ ถ้ามันขึ้นรีเพย์ด้านขวาเป็นรีเพย์ มันต้องมี skill วิ่งไปแย่งบอลได้อย่างง่ายดาย เหมือนมันรู้อะ จริงๆเหมือนมันรู้อะ กดส่งบอลให้กับผู้เล่นฝั่งเราได้นะ แต่ว่า ฝั่งอื่นนะไม่ได้นอกจากมันเข้ามาแย่ง 3-0 ครับ บวกไป1สกอร์ นี้เราก็ได้นำไป 3-0 นะจังหวะนี้ เอาละกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนละกัน เนาะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้านล่างคลิปเพื่อเป็น อะไรกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะ อย่าลืมนะอย่างที่บอก 1,000 ซับเมื่อไหร่จะมีรางวัลให้นะ ไปแล้วกัน บ๊ายบาย